สวัสดีครับ มาทักทายนะครับ วันนี้วันอาทิตย์เอง ซึ่งตอนนี้นะครับ เชียงใหม่ร้อนมากๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็อยู่บ้านครับ นี่วันนี้ก็ไม่ทำผม ไม่ทำไม่เซ็ตผม ไม่ทำอะไรครับ นอนอยู่บนเตียงนะครับ นอนดูทีวีนะครับ ก็ ไม่รู้จะไปไหนนะครับ อากาศร้อนจริงๆเนาะ ไม่รู้หน้าหนาวหรือหน้าร้อน แล้วก็วันนี้นะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ที่บ้านนะครับ รู้สึกได้เลยว่าแผ่นดินไหวนะครับ แม่ขนาดอยู่บ้านชั้นล่างนะครับ ชั้นบ้านธรรมดานะครับ ไม่ได้อยู่บนคอนโดบนตึกนะครับ ก็รู้สึกได้ว่าแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับ เพราะกระจกที่ห้องมันสะเทือนนะครับ ก็เลยรู้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาทักทายดูนะครับ นี่ ก็จะมาบอกนะครับ เพื่อนๆที่ดู Socialcam นะครับ จะบอกว่ายังไงนะครับ ก็อากาศร้อนๆหรืออากาศช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ออกไปข้างนอกนะครับ กลับมานะครับ อย่าลืมรีบล้างหน้าอาบน้ำก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดแอร์นอนนะครับ หรืออย่าเพิ่งขอพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ครับ อืม อ่าฮ่าฮ่า สิวขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ที่นอนสกปรกนะครับผม ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเกิดจาก เกิดจาก ไม่ค่อยล้างหน้าครับผม ออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่ค่อยล้างหน้า ชอบขอพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยสิวขึ้นนั่นเอง ไม่มีอะไรครับ ก็มาทักทายนะครับ ก็ ไม่มีอะไรครับ แค่จะบอกว่ารู้นะว่าแอบดู Socialcam แหม ดูแล้วก็ไม่กดไลค์ใช่ไหม จะโดนนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย